สวัสดีค่ะ เราก็มาพบกันเช่นเคยกับการสปอยซีรีส์เรื่องสุขเล็กๆที่เรียกว่าเธอ ตอนนี้นางเอกเธอก็ได้ไปทำงานที่สำนักกฎหมายตามที่เธอเองได้หวังเอาไว้ และงานแรกของเธอก็คือต้องบินไปทำงานกับอาจารย์ฉังกวน โดยเขาได้ให้โอกาสเธอในการทำงาน วันนั้นเขาปวดท้องมาก นางเอกก็เลยต้องขึ้นไป present แทนเขา และนางเอกก็ทำออกมาได้ดีมากๆ จนเขานั้นได้ชม หลังจากเลิกงานเขาก็ได้พานางเอกไปที่ร้านร้านหนึ่ง ซึ่งเป็นร้านขายของสัตว์เลี้ยง เขาพานางเอกไปดูแมว และนางเอกก็ได้ถามเขาว่าเขาชอบแมวเหรอ เขาก็บอกว่าเขาชอบเลี้ยงแมวมากๆที่บ้านของเขามีหลายตัว แต่นางเอกของเราก็ได้บอกกับเขาไปว่าเธอนั้นชอบหมามากกว่า แล้วเธอก็นึกถึงหมาของพระเอกเจ้ากระเถิบ มันอ้วนๆขาวๆดี และเมื่อนางเอกมาถึงโรงแรมที่พัก เธอก็ได้โทรหาพระเอก แต่พระเอกก็ได้บอกกับเธอว่าเขานั้นทำงานเหนื่อยมากและกำลังจะนอนและก็วางสายไป แต่ทันใดนั้นก็ได้มีเสียงดังขึ้น นางเอกเธอก็ได้ไปดูแต่ก็ไม่เห็นใคร และเมื่อเธอได้เปิดประตูออกมาดู เธอก็พบกับพระเอก ซึ่งตอนนี้พระเอกก็ได้เข้ามาหานางเอก และเขาก็ได้บอกกับเธอว่าเขาทนให้ถึงพรุ่งนี้ไม่ไหว เมื่อเจอหน้านางเอก พระเอกก็ได้โผล่เข้าไปกอดนางเอกด้วยความคิดถึง และเขาก็ได้พานางเอกไปกินข้าวที่ร้านอร่อยด้วยกัน และร้านนั้นก็เป็นร้านของคนที่พระเอกรู้จักพระเอกได้ช่วยชีวิตเขาเอาไว้ หลังจากกินข้าวเสร็จ พระเอกก็ได้พานางเอกไปเดินเล่น มันทำให้เขาคิดถึงตอนเด็กๆ ที่เขาได้เดินขึ้นสะพานด้วยกัน พระเอกก็ได้ชวนนางเอกไปเดินที่สะพานลอย และก็ให้นางเอกหลับตาเดินลงมา โดยมีพระเอกคอยจับมืออยู่ด้วย แล้วนางเอกเธอก็กำลังเดินลงมา จู่ๆเธอก็กำลังจะตก แต่พระเอกนั้นก็ได้พยุงและกอดเธอเอาไว้ แล้วสุดท้ายพระเอกกับนางเอกก็ได้จูบกัน ฟินจิกหมอนเลยค่ะ และในคืนนั้นเขาก็ได้อยู่ดูแลเธอจนเธอหลับไป แต่เมื่อนางเอกตื่นขึ้นมาพระเอกก็ได้กลับไปแล้ว เพราะเขาต้องรีบไปทำงาน ตอนนี้พระเอกได้แอบถ่ายรูปนางเอกหลับไปด้วย และก็ได้นั่งยิ้มอยู่คนเดียว และก็ได้เปลี่ยนชื่อนางเอกว่าแฟนเจิ้น ทางด้านจงเจิ้นตอนนี้เขาก็กำลังหาผู้ชายที่เหมาะสมให้กับนางเอกซึ่งเขาก็ยังไม่รู้นะคะว่าพระเอกกับนางเอกกำลังคบกันอยู่ และก็ได้ไปปรึกษาเพื่อนพยาบาลคนหนึ่ง และพยาบาลก็บอกว่าเขาไม่เห็นด้วย เพราะตอนนี้ดูๆแล้วพระเอกกับนางเอกกำลังชอบกันอยู่ แต่จงเจิ้นก็บอกว่าพี่สาวของเขาได้ปฏิเสธพระเอกไปแล้ว และวันนี้พระเอกก็ได้ชวนเพื่อนมาเลี้ยงฉลองที่บ้าน นางเอกเธอเมื่อเสร็จงานเธอก็รีบไปหาพระเอกทันทีโดยเธอไปถึงเธอก็เคาะประตูพอพระเอกเปิดประตูออกมา เธอก็ได้เข้าไปกอดเขาและก็บอกกับพระเอกว่าเธอคิดถึงเขามากๆ แต่พระเอกก็ยังไม่ทันได้บอกว่าวันนี้มีเพื่อนอยู่ในห้องด้วย เพื่อนๆของพระเอกพวกเขาก็ได้ทักทายนางเอกออกมา มันทำให้นางเอกนั้นอายมาก ทุกคนเมื่อได้เห็นว่าพระเอกกับนางเอกสนิทสนมกันก็สังเกตว่าสองคนนี้น่าจะมีอะไรแน่ๆ แล้วจงเจิ้นก็มาถึงนางเอกได้ออกไปรับเขา แล้วเขาก็ได้ถามนางเอกเรื่องแฟนของพระเอก นางเอกอยู่ห้องตรงข้ามกับพระเอกรู้ไหมว่าเขามีแฟนแล้ว นางเอกถึงกับพูดอะไรไม่ออก พอพูดคุยกันสักพัก พระเอกก็ได้เรียกจงเจิ้นเข้าไปดูการผ่าตัดไก่ ตอนนี้ดูเหมือนว่าจงเจิ้นจะใจลอยคิดอะไรอยู่ พระเอกก็เลยให้เขาทำต่อซะเลย ในระหว่างที่นางเอกกำลังคุยกับเพื่อนๆของพระเอกอยู่นั้น พระเอกก็ได้ถามเธอว่าจะกินอะไร แต่นางเอกก็ไม่ต้องพูดอะไรมาก ดูเหมือนว่าพระเอกนั้นจะรู้ใจไปซะหมด ตัดภาพมาที่เฉิงเฉิงกับเหวินร่างกันบ้างนะคะ ตอนนี้พวกเขากำลังจัดร้านหนังสือกันอยู่ แล้วก็ได้พูดคุยกันอยู่ โดยเฉิงเฉิงเธอได้บอกเหวินร่างว่าตอนนี้หนังสือของเหวินร่างขายได้แล้วนะ เพราะเธอนั้นเอารูปของเขาไปโพสต์ลงในโซเชียล มันทำให้ยอดคนดูสูงเชียวละ แล้วจู่ๆเธอก็จะเอาหนังสือจากชั้นวาง แต่มันอยู่สูงเกินไป มันทำให้หนังสือเกือบหล่นลงมาใส่เธอ เหวินร่างก็ได้มารับหนังสือนั้นไว้ได้ทัน มันทำให้เธอดูซึ้งมาก และเหวินร่างก็ขอออกไปซื้อข้าว พอเหวินร่างออกไปเชิงเชิงเธอก็ได้ไปหาไปภาษีอะไรสักอย่างที่เหวินร่างบอก เธอเลยได้ไปเจอแผ่นซีดีแผ่นหนึ่ง แล้วเธอก็ได้เปิดดู ซึ่งมันเป็นภาพของเหวินร่างกับแฟนเก่าของเขาที่กำลังบอกรักกันอยู่ เหลิงเหลิงเมื่อเธอได้ดูเธอก็รู้สึกเสียใจ เหวินร่างเขานั้นลืมโทรศัพท์พอดีและเขาก็กลับมาเอา และก็เห็นเหลิงเหลิงกำลังนั่งดูภาพของเขาอยู่ มันทำให้เขาโกรธมาก แล้วก็ได้เดินออกจากร้านไป เหลิงเหลิงก็ได้วิ่งตามเขาไปเพื่อที่จะขอโทษเขา แต่เขาก็ไม่ยอมหยุด ตัดภาพมาทางฝั่งพระเอกกับนางเอกกันบ้างนะคะ ตอนนี้ทั้งสองก็สวีทหวานกันมากๆ พวกเขากำลังทำอาหารกันอยู่ในระหว่างที่พระเอกนั้นจะให้นางเอกชิมซุป เขาก็ได้ฉวยโอกาสจูบนางเอก ซึ่งนางเอกของเราก็ไม่ขัดขืนเอาซะเลย ทั้งคู่ยืนจูบกันอยู่ แล้วก็ได้มีภรรยาของเพื่อนพระเอกได้เข้ามาเห็น แล้วเธอนั้นก็ยืนตะลึงอยู่สักพัก แล้วก็บอกกับสามีของเธอว่าอย่าหันไปเชียวนะ ส่วนนางเอกเธอก็เขินมากที่ได้มีคนเห็น แต่พระเอกนั้นกลับยิ้มมีความสุข แล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่สำคัญ พระเอกได้ประกาศว่า วันนี้จะเลี้ยงส่งนางเอกเพื่อไปทำงานที่สำนักงานกฎหมาย และก็ได้บอกทุกคนว่าเขาทั้งสองคนนั้นกำลังคบกันอยู่ เขาได้รู้จักกับเธอมานานถึงสิบปีแล้ว ทุกคนก็ต่างยินดีกับพระเอกและนางเอกว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมาก ส่วนจงเจิ้นเขาก็กำลังหน้าแตก และก็ได้รู้ความจริงแล้วว่าแฟนของพระเอกที่จริงแล้วก็คือพี่สาวของเขานั่นเอง ทางฝั่งเฉิงเฉิงเธอก็ได้ตามเหวินร่างมา แต่เธอนั้นก็ทำให้เหวินร่างจับได้ และเธอก็ได้ไปยืนคุยอยู่กับเหวินร่าง และถามเรื่องความรักที่ผ่านมาของเขา เธอได้ถามกับเขาว่าเลิกกันทำไม เหวินร่างเลยตอบว่าเพราะไม่ได้รักกันแล้ว แล้วเธอก็ได้พูดให้เหวินร่างนั้นรู้สึกดี และก็รู้สึกว่าเธอเองก็มีความเข้าใจเหวินร่างดีด้วย เธอได้ชมหนังสือของเหวินร่าง แต่เหวินร่างดูเหมือนจะยังปิดกั้นตัวเองอยู่ไม่ยอมเปิดใจสักที อยู่ๆเธอก็เข้าไปกอดเขา ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อนั้น เรามาติดตามการสปอยได้ต่อใน อี พี ที่ สิบห้า นะคะ ฝากกดไลค์ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ